รังแคกวนใจไปไหนใส่เสื้อดำก็ไม่ได้ เพราะว่าตกมาเต็มไหล่ รังแคเกิดจากเชื้อราตัวเล็กๆ ที่ชื่อมาลาซิเซีย ซึ่งเป็นเชื้อยีสต์นะคะ เชื้อตัวนี้นอกจากจะโตบนหนังศีรษะเราแล้วค่ะ มันยังขับของเสียออกมา ซึ่งทำให้หนังศีรษะเราอักเสบด้วย นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่น บางคนผิวหนังศีรษะแห้งนะคะ จากการสระผมด้วยน้ำอุ่น ก็จะทำให้เกิดการคันได้ ส่วนหลายๆ คนที่ชอบปล่อยให้หนังศีรษะมันบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เชื้อยีสต์เจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ปัจจัยอื่นๆ ก็เช่นขาดการออกกำลังกายนะคะ สุขภาพอ่อนแอนะคะ หรือว่าภาวะเครียดค่ะ นี้มาดูยารักษารังแคกันบ้างค่ะ ตัวแรกเป็นแชมพูยานะคะ ที่มีส่วนผสมของซีลีเนียมซัลไฟด์นะคะ ตัวนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้เป็นไปอย่างปกติ แล้วก็ช่วยลดเชื้อมาลาซิเซีย ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดรังแคด้วยค่ะ วิธีการใช้นะคะสระผมโดยหมักไว้ที่หนังศีรษะครั้งละ 3-5 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก ที่ข้างขวดจะเขียนไว้ว่าให้ทำแบบนี้ 2 ครั้งค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อราเหมือนกันค่ะ กลุ่มคีโตโคนาโซลในรูปแบบของแชมพูนะคะ กลุ่มนี้ก็คือให้สระแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีเหมือนกันค่ะ แล้วค่อยล้างออกทำซ้ำ2ครั้งเหมือนกันค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นคีโตโคนาโซลในรูปแบบสเปรย์พ่นนะคะ คือให้สระผมให้เรียบร้อยผมแห้งแล้วถึงได้พ่นยาลงไปนะคะ ข้อสำคัญของคนที่เป็นรังแคนะคะ คือไม่ควรจะสระผมด้วยน้ำอุ่นนะคะ ควรจะสระผมให้อุณหภูมิน้ำร้อนน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทนได้โดยที่ไม่เป็นหวัดค่ะ หลังจากสระผมแล้วนะคะ ควรรีบเป่าผมให้แห้งทุกครั้งค่ะเพื่อลดการอักเสบของผิวหนังค่ะ